ตัวพันท้ายตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นทรงมือสอดนะครับตัวไกปืนเป็นตัวสแตนเลสนะฮะเกรดดีสุดช่วงชักแรงที่สุดก็คือตัวนี้เป็นตัวเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ผมมียางให้สองชุดตัวง่ามทำ safe กันลั่นมียางติดด้านหน้างานละเอียดมากครับพี่ ตัวปืนโปรนะครับเหลือพันห้าทรงนี้เลยนะครับแล้วมีเยอะมากผมทำอยู่ร้อยท้ายนะครับเปิดตัวใหม่ก็คือโปรเหลือพันห้าพอพี่ทรงนี้ทำยากมากฮะช่างนี่ปวดหัวเลย แต่เราใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำแล้วก็เก็บงานด้วยมือนะครับ มีตัววางขากล้องนะครับถ้าคุณพี่จะทำเป็นสามระบบนะครับตัวปืนหนังสติ๊กแบบนี้ก็คือพันห้าถ้าจะทำเป็นสามระบบราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับคุณพี่จะได้เพิ่มเติมก็คือได้เอ่อตัวรางมีรางไม้แบบนี้นะครับยังไม่ได้ใส่ไกปืนนะอันนี้ใส่คร่าวๆให้ดู มีตัวปีกยิงปลานะครับสี่สิบเซนนะครับขนาดกว้างนะครับ ตัวหนาอยู่ที่หกมิลนะครับงานละเอียดมากพี่ติดเอ่อมีตัวสแตนแผ่นสแตนเลสให้นะฮะ ตัวใส่เชือกนะครับใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำนะครับเก็บมุมลบเหลี่ยมให้หมดเลยนะฮะ เหลือปลายให้นะครับกันลูกสะบัดนะครับผมทำให้อยู่ที่เหมือนจะมาตรฐานเลยนะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับช่วงชักอยู่ที่ห้าสิบนะครับสวยนะฮะพี่นะครับประมาณนี้ อยู่ที่ สามระบบอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับถ้าเราจะใส่ปีกยิงหนูนะครับให้เราถอดตัวปีกปีกใหญ่แล้วก็ใส่ปีกเล็กแทนผมแถมให้นะครับแบบนี้ เนี่ยฮะ เป็นตัวปืนยิงหนูก็ได้พี่หากินได้ตลอดปีเลยนะครับตัวรางอยู่ที่ห้ามิลนะครับยิงลูกได้ก็คือ สี่ถึงห้า มิล เนี่ยฮะ ไกปืนนะครับสแตนเลสเกรดดีสุดแล้วก็มี safe บนนะครับยึดแบบนี้นะฮะลงตัวแล้วก็เสริมน็อตเล็กขึ้นนะครับก็จะพอดีพอดีเวลาวาง พวกกล้องแรงต่างนะครับ ทรงใหม่ทรงใหม่นะครับ ถ้าจะเอายิงปลากับยิงหนูนะครับหนึ่งท้ายหนึ่งรางแล้วก็สองปีกลูกตัวลูกดอกผมจะมีลูกดอกสั้นให้นะครับหนึ่งลูกนะครับแล้วก็จะมีลูกดอกยาวๆแบบนี้หนึ่งลูกให้นะครับตัวยาวคือเจ็ดสิบห้าเซนแล้วมีตัวลอกสาย พี อี ให้นะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ฟังให้ทันได้วีเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับถ้าจะเอาปืนหนังสติ๊กก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับแบบนี้ เริ่มต้นตรงหนังสติ๊กก่อนนะครับแบบนี้งานสไลด์ใช้เท้าเหยียบ ยางสองมีลูกกระสุนให้หนึ่งร้อยหกสิบนัดนะครับแปดมิลไกปืนสแตนเลสนะครับเกรดดีสุดแล้วนะครับแล้วตัวลงตัวด้วยนะฮะ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย จะเอาเป็นสามระบบก็คือ สองพันเก้าร้อย ครับ จะเอาแยกระบบเลยคุณพี่ก็เอาหนังกระติกก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จะเอาตัวยิงปลากับยิงหนูก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับเท่านั้นเองเนี่ยฮะตัวชุดรางตัวอะไรต่างอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวทรงปกติครับที่ผมใช้กันอยู่นะครับมีทรงนี้แล้วก็มีด้านนี้ครับอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวกำคอตัวมือสอดอย่างนี้นะครับแล้วก็มีทรงตัวใหม่ก็จะเป็นด้านนี้ เนี่ยฮะเห็นไหมตัวทรงใหม่ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าบ้านก็กำลัง กำลังพ่นสีกันไปแป๊บหนึ่งนะฮะ ไป มาตรงนี้ก็คือเป็นที่ลงสีกันนะครับประมาณนี้นะฮะอุปกรณ์มีเรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวทรงปกติที่ทำอยู่นะครับหกปีก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับส่วนตัวใหม่ก็จะเป็นทรงนี้นะฮะไปดูด้านนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวมือสอดนะครับ เอ่อมีเป็นแบบนี้นะฮะไม่รู้สีแห้งหรือยัง น่าจะได้แล้วแหละ นี่ประมาณนี้ครับ ผมโปรเป็นราคาเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำยากด้วยพี่นะครับ ประมาณนี้เป็นทรงมือสอด มีตัววางขากล้องค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาลูกค้าจะติดกล้องสโคปยาวๆตกแต่งอะไรต่างๆมันมันจะทำได้พี่ มันจะได้เปรียบ แล้วก็ความสวยงามอยู่ที่ลูกค้ามองนะครับ โอเคกันพี่ถ้าจะติดต่อก็คือเบอร์นี้นะครับ ส่งวันต่อวันนะครับ ขอบพระคุณครับ